สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่กับเฮีย ก็ ออกมาตะแลตตะแต่ข้างนอกอีกแล้วนะคะ ด้วยที่ว่าเฮียอยากกินนานกระเทียมนะคะ มากๆเลยก็เลยชวนกันออกมาตะลอนตะลอนนะคะ ตอนนี้พี่กับเฮียก็กำลังจะเดินทางไปร้านละมุนค่ะ ซึ่งเป็นอาหารอิสลาม คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำของอร่อยคลอง 11 อีกหนึ่งอย่างนะคะ
Okay.
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่ร้านละมุนเนี่ยจะมีนานกระเทียมที่เฮียอยากกินมากๆเนี่ยมีหรือเปล่า และที่สำคัญ ถ้าไม่มีเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ตามไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันนะว่าภายในร้านบรรยากาศจะเป็นยังไง ร้านละมุนก็จะอยู่ติดถนนใหญ่นะ ถ้านับจากกรุงเทพไปนครนายกก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ก็สามารถจอดรถหน้าร้านได้ บรรยากาศ เฮียกำลังเลือกของกินอยู่ ตกแต่งร้านน่ารักมาก
นั่งกินนี่แหละ
ไม่ซื้อใส่กล่องไปดูร้านนู้นด้วย
เอาชาเย็นแก้วหนึ่ง
ข้าวหมกไก่2 กล่อง
กล่องเดียว
เอาให้แม่ด้วย จ้ะ ตรงนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งเนี่ย เก๋มาก on air เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นี่นะคะบรรยากาศ มาจิบกาแฟเย็นๆ เป็นไงล่ะ บรรยากาศดีมาก
มีอ่อนแอเนี่ย
อุ้ยมุมน่ารักมาก
มีอ่อนแอเนี่ย
เออไว้ ดูดิ เป็นห้องกินชาอย่างเดียวหรือว่าทานอาหารก็ได้
ก็ ทานได้เหมือนกันค่ะ ถ้าตรงนี้เต็มก็นั่งตรงนู้นได้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าจะมีเป็นพวกของทานเล่นนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเมนูมา เผื่อลูกค้าอยากทานแบบกาแฟแล้วก็เฟรนช์ฟรายนักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีให้
อืม
แล้วตอนนี้ยังไม่มี เพิ่งจะทำเสร็จก่อนปีใหม่
อ๋อ อ๋อห้องนี้เพิ่งทำ
ใช่ค่ะ มันที่ร้านยังไม่มีมุมแบบเงียบๆอะไรเงี้ยเผื่อลูกค้ามานั่งทำงานก็ ทางนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตัวได้
อันนี้คือที่ซื้อกลับบ้านนะมีชานมเย็นแล้วก็ข้าวหมกไก่ซอง
Wow.
แล้วก็โรตีของเฮีย เฮียเขาบอกเขาอยากกินโรตีก็เลยซื้อโรตีมาแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้ราดอะไรเลยนะ มันเป็นแต่แผ่นโรตีธรรมดา เนี่ย เป็นแผ่นโรตีธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่อร่อยว่ะไม่น่าเชื่อ เฮียบอกให้กินกับชาอินเดียค่ะครับ
โอ้ชาแขกหวานๆนิด
เออไม่หวานมากแล้วชาหอมมากมันธรรมดาธรรมดาแต่อร่อยมากเลยนะแค่แผ่นโรตีทอดกับเนยแค่เนี้ย แล้วกินกับชาแขก เอออร่อยอย่างนี้เลยไม่น่าเชื่ออร่อยมาก ส่วนข้าวหมกไก่นะคะเดี๋ยวพี่จะมาทำรีวิวเปรียบเทียบให้ดู อีกคลิปหนึ่งนะคะตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปอีกร้านหนึ่งนะคะก็คือร้าน RU Kitchen นะคะอยู่แถวรามคำแหงมีนบุรีก็คือเฮียอยากกินตัวนานกระเทียมนะคะพี่ก็เลยคิดว่าเอองั้นเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวหมกไก่ ที่นั่นด้วยนะคะเพราะทางนั้นก็จะเป็นสูตรของอินเดียนะคะและเดี๋ยวคลิปหน้านะคะพี่ก็จะมาทำรีวิวนะคะเปรียบเทียบระหว่างข้าวหมกไก่ของอิสลามและอินเดียต่างกันยังไงนะคะรอติดตามชมนะคะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ร้าน
Okay.
RU Kitchen นะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นแยกที่ซ้ายมือ ก็จะไปลาดกระบังขวามือก็จะออกไปรามอินทรา
แล้วตรงไปเนี่ย
แต่ร้านนี้จะตรงขึ้นไป
ไหนอ่ะ
ถนนรามคำแหง 209/1 ไกลมากนั่งจนลากงอกกันเลยทีเดียวเพราะว่าบ้านพี่อยู่ปทุมใช่ไหมคะส่วนร้านอายูเนี่ยเขาจะอยู่เส้นรามคำแหงมีนคนละฟากโลกเลยไกลมากแต่ความพยายามเฮียแกสูงไงเพราะแกอยากกินนานกระเทียมก็เลยดันด้นกันมาเนี่ย มีเปิดพิสดารด้วยนะนี่ ตอนนี้นะคะพี่ก็สั่งข้าวหมกไก่ไปแล้วนะคะช่วงรอข้าวหมกไก่แล้วก็เฮียอยากกินนานอย่างที่บอกนะคะก็เลยสั่งนานกินที่ร้านนะคะ แล้วก็มีสั่งชาร้อนมาด้วยถ้วยหนึ่งนะคะพี่ไม่ค่อยชอบกินนะเนาะก็เลยสั่งมาถ้วยเดียว แล้วก็สั่งเครื่องเคียงก็คือแกงกะหรี่ไก่นะคะมาด้วยอันนี้ก็จะเป็น นานกระเทียม ที่เฮียเขาอยากกินมากๆเลย หอมอ่ะ นี่เป็นแกงกะหรี่นะคะแกงกะหรี่ของอินเดียเขาหน้าตา เหมือนมัสมั่นไก่เลยทีแรกนะพี่ยังคิดว่าเป็นมัสมั่นไก่เลยนะคะพอเห็นบิลแล้วปรากฏว่ามันเป็นแกงกะหรี่ไก่ของอินเดียจ้ะหอมมาก หอมอ่ะ เดี๋ยวจะลองชิมนะคะเป็นคนไม่ค่อยชอบกินชาเท่าไหร่ กลิ่นมันออกเหมือนมีขิงมีนม มันออกจะเผ็ดเผ็ดร้อนๆของขิงอ่ะ แล้วก็ไม่หวาน บีบมาใส่ชาม บีบมานิดเดียวเอานิดเดียวเอานิดเดียวจะลองกิน มัสมั่น นะ อุ้ยควันฉุยเลย เดี๋ยวเรามากินกันนาน ลองดู อร่อยนะ แต่ว่า มันไม่ออกหวานแบบคนไทยไงคนเฮียเขาเป็นเบาหวานไงเขาเลยชอบ
กินแล้วน้ำตาลไม่ขึ้น
หยิบนานกระเทียมก่อนเลย อยากกินมาหลายเวลา เป็นไงอะ อร่อยไหม เป็นยังไงของอินเดียเป็นไงออกเปรี้ยวๆ โอ้โหเฮียล่อหอมแดงหมดเลยมันจะออกเปรี้ยวๆนะ ไม่มีความหวานเลย
เปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวเค็ม อันนี้เหลือแต่น้ำแล้วข้าวหมกไก่ที่เราสั่งนะคะห่อกลับบ้านตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
รอสักครู่นะ
โอเคก็คิดตังไปแล้วก็ทั้งหมดก็ประมาณ700กว่าบาทไม่แพงเลยนะคะ
Okay. Yeah.